สวัสดีนักเรียน
สวัสดีคุณเมอร์ลิน เป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีตอนบ่ายคุณเมอร์ลิน
ใครพร้อมสำหรับ challenge เวทมนต์วันนี้บ้าง
ผมพร้อมสุดๆด้วยวิธีการแบบทันสมัยของผม
เรื่องการใช้เวทมนต์ไม่มีอะไรดีไปกว่าแบบดั้งเดิมอีกแล้ว
โอ้ ขอโทษด้วย ฉันคิดว่าฉันไม่น่ากินพุดดิ้งอันนั้นเข้าไปเลย เริ่มไปก่อนเลย เดี๋ยวกลับมา
อาฮ่าหนังสือคาถาของคุณปู่ของฉันอยู่นี่เอง เออชิว โอเคมาดูกัน พี่ไม่ต้องใช้หนังสือหรอพี่สุชาติ
หาหนังสือเนี่ยนะฉันดูคลิปสอนทางออนไลน์ก็ได้ และฉันเดาว่าฉันจะหาสูตรได้เร็วกว่านายด้วย
เรื่องนั้นก็ไม่แน่นะ ไม่งั้นฉันจะใช้นายทำน้ำยาของฉัน
เอ้าไม่นะไม่ อ่านี่แหละที่ฉันต้องการ เรามาเริ่มงานกันเถอะ ดูนี่สิแซม
ว้าวมันน่าทึ่งมากเลยพี่สุชาติ
ขอบคุณ เอาล่ะ ส่วนผสมแรกที่ฉันต้องการคือน้ำ ฉันจะเทมันลงไปในหม้อทองเหลืองของฉัน เริ่มกันเลย ค่อยๆนะ แบบนี้ เทไปให้หมดเลย ตอนนี้เราก็จะทำให้มันเดือดและคนไปรอบๆหนึ่ง สอง สาม ว้าว ดูเหมือนจะมีอะไรที่พิเศษเกิดขึ้นต่อจากนี้เลย
นั่นอะไรนะ
เฮ้ย ห้ามแอบมองนะแซมมี่
ไม่มองก็ได้ เฮ้ยหมวกวิเศษของฉันอยู่ไหนนะ
เอานี่
ขอบคุณตอนนี้ฉันทำถึงไหนแล้วนะอ๋อใช่ฉันต้องใช้ส่วนผสมแรกก่อน พวกคุณพร้อมหรือยังงั้นก็เริ่มเลยนั่นมันหมวกโปรดฉันแล้วต่อจากนี้เราจะคัดนักเรียนเข้าบ้านยังไงล่ะ
แซม เราไม่ได้อยู่ที่ฮอกวอตส์นะ แต่เอาเถอะ แล้วของฉันอยู่ไหน อ่า ส่วนผสมอย่างที่สองอยู่ในกระเป๋าของฉันนี่เอง นายอยากดูหน่อยไหม อย่างที่พวกคุณเห็น เราต้องใช้ผงนางฟ้าจำนวนมาก หรือไม่ก็ผงแป้งจากเขายูนิคอร์น หรืออะไรก็ตามนั่นแหละ เยี่ยม ทีนี้เราก็เทลงไปในหม้อด้วยเลย มาผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เริ่มได้ คน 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 หนึ่ง สอง สาม
ทำได้ดีมากแต่ตรงนี้มีแต่ใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยเออ
ไม่ ไม่ใช่ยายฉันนะ
พอพี่ไม่มีใยแมงมุมแล้วทีนี้พี่จะทำไงต่อล่ะพี่สุชาติ
หืม นายพูดถึงอะไร ฉันไม่ต้องใช้ใยแมงมุมสักนิดเลย แซมมี่ มันเป็นวิธีการทำยาที่โบราณมาก ตัวเลขพิเศษของฉันจะช่วยให้ฉันทำยาที่ถูกต้องเอง เอาล่ะ ใครอยากดูบ้างว่าส่วนผสมหมายเลขสามนั้นหน้าตาเป็นยังไง เอาเป็นดาวนี้นะ ดูดีจัง ฉันคิดว่ามันเพิ่งขึ้นมาจากใต้ทะเลเลยล่ะ และนายก็กลับลงน้ำตามเดิมได้แล้วนะ <laughs> ตอนนี้มาผสมเพิ่มกันเถอะ เอาฉันเกือบลืมแน่ เพื่อให้แน่ใจว่ายาของคุณจะออกมายอดเยี่ยม คุณควรจะสมัครสมาชิกช่องนี้นะ แล้วก็เคาะหน่อย เคาะเคาะ สุดยอด ฉันชอบเสียงที่ออกมานี่จัง นี่แหละที่ฉันเรียกว่าเวทมนต์สมัยใหม่ เย้
ตามที่สูตรระบุไว้ส่วนผสมถัดไปที่ฉันต้องใช้คือทองคำและฉันรู้ดีเลยว่าจะหาทองได้จากที่ไหน <laughs> โอ้ของรักของฉันมาหาป้าป๋าเร็ว ทองนี่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆ ฮิฮิฮิเอาอีก ฉันต้องใช้อีก เอ้ย เร็วเข้าเร็วสิ ลงไปเลย ทองคำเพื่อความแวววาวอย่างสมบูรณ์แบบ
ก็ฟังดูเป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวก่อน แซม เมื่อกี้นายเทเงินทั้งหมดของเราลงไปในนั้นหรอ <laughs> แค่ล้อเล่นนะเพื่อนๆ นี่คือส่วนผสมหมายเลขสี่ของผม โอ้โห นี่อะไรนะ ดูเหมือนจะเป็นขนนกของนกพิเศษสักชนิดนะเนี่ย มาโยนลงไปเลยอ่าแล้วก็ผสมทั้งหมดนั้นให้เข้ากันดีๆ เยี่ยม ฉันสงสัยจังว่าต่อไปเราจะมีอะไรอีก ไปดูกัน
และของชิ้นถัดไปในรายการของฉันคือ โอ้ นี่ดูน่าสนใจจัง ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นเจ้านั่นอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้นะ แต่ฉันไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้ โอเค หรือจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ โอ้ไม่เอานะ ฉันอยากชนะ challenge นี้จริงๆนะ ไหนซ่อนอยู่ที่ไหนนะ ไม่มีอะไรเลย พี่สุชาติ พี่เห็น
ฉันเห็นทุกอย่างเลยแซมมี่ <laughs>
อู้เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ เอาล่ะ ลงหม้อไปได้เลย ไหนนั่นแหละ ไป ถึงเวลาผสมแล้ว ดังที่คุณปู่ของฉันเคยบอกไว้ ความเข้มข้นที่ใช่คือทุกอย่างในการทำยาอย่างเหมาะสม หรือเขากำลังพูดถึงเมือกกันนะ
โอ้พระเจ้าช่วย นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ยแซมมี่ นายแน่ใจเหรอว่าทำถูกต้อง ฉันขอสั่งให้นายหยุดเดี๋ยวนี้ ฮ่าค่อยยังชั่ว แล้วเรากำลังจะไปต่อกันที่ส่วนผสมหมายเลขห้ากัน มันดูน่าสนใจมากเลย มาดูกัน เอาเลยนะ อืม นี่มันบอลหิมะหรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่า ช่างเถอะ ลงไปเลย โอ้พวกคุณเห็นนั่นไหม มันละลายได้น่าสนุกมาก เยี่ยม ว้าว ฉันเดาว่าฉันกำลังจะชนะแหละ เหลือส่วนผสมแค่สองอย่างเท่านั้น เยี่ยม
เรื่องนั้นฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ โอ๊ย
นี่นายล้อเล่นใช่ไหมแซมมี่ หยุดทำลายงานของฉันด้วยการโยนข้าวของมาขวางทางได้แล้ว
เออเอออย่าโกรธไปเลยพี่สุชาติ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นนะ
ไม่เป็นไรคราวหน้าระวังหน่อยก็พอโอเคไหม ตอนนี้ฉันจะเปิดเผยความลับของถุงหมายเลขเจ็ดนี้แล้ว นี่คืออะไรนะโอ้ว้าว เรากำลังจะรวยแล้ว ดูนี่สิเพื่อนๆ มันคือเพชรไง ฉันไม่อยากจะเสียมันไปกับการทำยาเลย มันสวยจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าถ้าอยากชนะฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เพราะงั้นเรามาลงมือกันเลย มาดูนี่สิ ยาของฉันเปลี่ยนสีแล้ว โหประกายวิบวับพวกนี้คืออะไรนะเจ๋งสุดยอด
อะไรนะให้ฉันดูบ้างดูหน่อย
เฮ้ยฉันบอกแล้วว่าอย่าแอบมอง
ก็ได้ โอ้ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ห้ามมองมาทางนี้ด้วย นี่คือส่วนผสมลับของฉันนะเพื่อนๆถ้าพี่สุชาติถามพวกคุณต้องบอกว่าไม่รู้อะไร
อ๋อเหรออืมยังไงฉันก็อยู่ที่เส้นชัยแล้วล่ะนี่คือส่วนผสมอย่างสุดท้ายของฉันคาถาไงล่ะ <laughs> อ่าฮ่าดูเหมือนว่ามันจะเขียนไว้บนกระดาษปาปิรุสนะ มาดูกันว่ามันว่าไงฉันจะอ่านให้ฟังนะ โอมเพียงผู้ติดตามจงมา เฮ้ย
โอ้แม่เจ้าพี่สุชาติพี่อยู่ที่ไหนนะ
ฉันอยู่นี่แซมมี่หัวฉันกลายเป็นดอกไม้ช่วยด้วยติดต่ออาจารย์เมอร์ลินไม่ก็อ่านคาถานั้นอีกรอบ
อย่าร้อนรนไป ทุกคนพวกคุณควรคลิกปุ่มถูกใจเพื่อให้พี่สุชาติกลับมาหน่อยนะ โปรดนำเขากลับมาทีนะขอร้อง
โอ้ฉันอยู่นี่และฉันกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งขอบคุณนะแซมมี่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเอานี่ของพี่
เอาจริงด้วยขอบคุณนะแต่ยังไงฉันก็ชนะอยู่ดี เอาล่ะมาถึงส่วนผสมสุดท้ายของยาฉันแล้วได้เวลาประกาศผลผู้ชนะแล้วล่ะ โอ้ฉันเห็นแล้วว่ามันกำลังออกมา วูมันคือหมอกวิเศษไงล่ะ แต่มันควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ เออแล้วฉันจะหยุดมันได้ไหมเนี่ย ทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ไม่นะฉันทำผิดหมดหรือเปล่าเนี่ย คุณพระคุณเจ้า นี่ใครนะ เขาดูเท่และอ่อนหวานมากเลย มานี่เร็วเจ้าตัวน้อยโอ้นายนุ่มนิ่มมากเลย
ว้าวเขามีตาที่สวยมาก
ใช่และเขาอยากเป็นเพื่อนกับนายนะแซมมี่
จริงเหรอโอ้ฉันเขินจัง
ดูเขาสิทุกคนเขาน่ารักที่สุดในโลกเลยว่าไหมหูย
โอเคถึงเวลามาดูกันแล้วว่าฉันจะได้อะไรจากยาของฉันบ้าง ใช่แล้วมันดูดีอยู่นะเดือดเร็วหม้อของฉันเดือดสิเดี๋ยวไม่ต้องเดือดขนาดนั้นก็ได้
แซมมี่หยุดเลยเรากลัวนะ แซมฉันบอกแล้วไงว่าอย่าใช้สูตรแบบโบราณ
เอาล่ะถึงไหนกันแล้ว โอ้ เราเมอร์ลินเป็นพยานใครทำ
ขอโทษนะฉันเองแหละฉันคิดว่าฉันอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการทำยาเท่าที่คิดก็ได้
ก็ต้องอย่างนั้นสิและเพื่อนตัวน้อยนี่ก็เห็นด้วยกับฉันและถ้านายใช้เวทมนต์สมัยใหม่เหมือนฉันนายก็จะได้เพื่อนขนฟูแบบนี้เหมือนกัน
ว่ายังไงนะสุชาติ เราไม่พูดแบบนั้นกันนะ
ขอโทษครับคุณพ่อมด
การรังแกเพื่อนรักของคุณไม่มีอะไรดีทั้งนั้นแหละ ทักษะวิชาเวทมนต์ของคุณถือว่าดี แต่ทักษะการอยู่ร่วมกับคนอื่นของคุณไม่เท่าไหร่ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นอ่าแซมมี่อ่านสุดกับหัว แต่ไม่ต้องเสียใจไป ฉันก็เป็นแบบนี้ตลอดเหมือนกัน แค่เอาใจใส่ให้มากกว่านี้หน่อย
จริงเหรอเนี่ย เพื่อนๆ พวกคุณก็ควรเอาใจใส่เวลาอ่านอะไรด้วยเหมือนกันนะ บ๊ายบาย